ผมกลัวว่าหลายคนจะงงนะถ้าพูดถึงเลนส์ Zeiss หรือว่าเลนส์ Carl Zeiss นะครับหลายคนจะเห็นภาพเลนส์ Zeiss อยู่ในพวกเลนส์กล้องถ่ายรูปหรือว่ากล้องถ่ายภาพใช่ไหมครับเลนส์ Zeiss เนี่ยก็ทำพวก scope เลนส์หรือว่าเลนส์แว่นตาด้วยนะดังนั้นคลิปนี้เราจะพูดถึงแค่เลนส์แว่นตาอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับเลนส์กล้องใดๆเนาะเวลาที่เราไปตัดแว่นตามันก็จะมีเลนส์แว่นตาให้เราเลือกหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากนะครับโดยเฉพาะเลนส์ของ Zeiss นะครับซึ่งเลนส์ของ Zeiss เนี่ยเป็น product ที่เริ่มมีความนิยมนะครับเริ่มมีความเริ่มมีคนใช้มากขึ้น ก็เลยกลายว่ามีคนสงสัยว่าเลนส์แว่นตาของ Zeiss อ่ะเราจะมีวิธีสังเกตยังไงบ้าง หรือว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเลนส์ที่ที่เราตัดมาของแท้ไหมนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าวิธีสังเกตเลนส์แว่นตาของ Zeiss เนี่ยเราจะสังเกตยังไงได้บ้างเดี๋ยวไปดูกัน ก็ในส่วนของตัวเลนส์แว่นตาของ Zeiss เนี่ยเราแบ่งเป็น สอง แบบนะครับ แบบแรกก็คือฝั่งซ้ายมือเป็นเลนส์ในกลุ่ม Stock Lens ครับแล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นเลนส์ขัดแลบนะครับซึ่งทั้งสองแบบนี้แตกต่างกันนะครับอย่างเลนส์ Stock Lens เนี่ยก็คือเป็นเลนส์ที่เขาผลิตมาแล้วนะครับเป็นเลนส์ที่เหมาะสำหรับค่าสายตาโดยทั่วไปนะครับสายตาที่ไม่ได้มีความซับซ้อนแล้วก็เลนส์ในกลุ่มนี้มันอยู่ใน tier ที่ราคาประหยัดนะครับถ้าเป็นเลนส์สต็อกนะเราเราดูอย่างแรกนะครับก็บนผิวเลนส์ของเรานะครับมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็น โลโก้ของแบรนด์ก็คือเป็นตัวตัว Z หรือว่าตัว Z นะครับ ตัว Z เนี่ยมันจะเป็นลักษณะกลับหัวนะครับ ตัว engrave ที่เป็นสัญลักษณ์นะมันก็จะ random มาบางทีก็ซ้ายบ้างขวาบ้างบนบ้างล่างบ้าง หรืออาจจะหลุดออกจากเฟรมนะครับก็ไม่รู้นะฮะก็เป็นการ random นะซึ่งซึ่งพวกนี้มันกำหนดไม่ได้เพราะเนื่องจากมันเป็นเลนส์แบบ stock lens เนาะแล้วก็มาดูในส่วนของบัตรรับประกันของของเลนส์ Zeiss ที่เป็น stock lens นะครับเลนส์ Zeiss ที่เป็น stock lens มันจะเป็นบัตรรับประกันลักษณะกระดาษนะครับตัวนี้เป็นกระดาษนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นการเขียนรายละเอียดแบบมือใช้มือเขียนเอาชื่อรุ่นเลนส์อะไรค่าสายตาเท่าไหร่นะครับตัวร้านค้าหรือตัวแทนเนี่ยเขาก็จะเขียนมาให้นะครับอันนี้คือเป็น stock lens นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเราดูจากซองบรรจุเลนส์ก็ได้นะครับซึ่งซองบรรจุเลนส์พวกนี้ครับ ก็จะมีเรื่องของค่าสายตาของเราด้วยนะครับค่าสายตาเท่าไหร่นะครับสั้นเท่าไหร่ยะเอียงเท่าไหร่รวมถึงชื่อรุ่นของเลนส์นะครับรุ่นอะไรแล้วก็จะมี index นะครับพวกนี้ครับมันเป็นข้อมูลสินค้าหรือว่าเป็นข้อมูลเลนส์ที่เราได้นะครับโอเคถัดไปก็จะเป็นเลนส์ของ Zeiss ในรุ่นที่เป็นขัดแลบนะครับเลนส์ขัดแลบเลนส์ Zeiss ขัดแลบคืออะไรเลนส์ Zeiss ขัดแลบเนี่ยเป็นเลนส์ที่ต้อง custom ขึ้นมาเพียงคู่เดียวนะเลนส์ Zeiss ขัดแลบก็คือเลนส์ที่ผลิตแบบ customize นะครับคือผลิตมาคู่ต่อคู่นะฮะแล้วก็เลนส์ขัดแลบเนี่ยก็จะรองรับค่าสายตาที่ยากๆได้ค่าสายตาที่มีความซับซ้อนสูงรวมถึงคนที่ใส่แว่นแล้วต้องการรายละเอียดในการมองเห็นที่ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นเลนส์ Zeiss แบบขัดแลบนะฮะซึ่งเลนส์ Zeiss ขัดแลบเนี่ยก็จะมีราคาที่สูงกว่าเลนส์สต็อกเลนส์แล้วก็ต้องผลิตจากต่างประเทศเนะแล้วก็นำเข้าเข้ามานั่นเองครับในส่วนของวิธีดูก็จะคล้ายกันมากๆหน้าเลนส์ของ ถ้าเป็นเลนส์ขัดแลบนะมันจะมีโลโก้ engraving ที่เป็นตัว Z หรือว่าตัว Z นะครับ จะอยู่บริเวณที่หางตาทั้งสองข้างทั้งซ้ายแล้วก็ขวา สัญลักษณ์ engrave เนี่ยจะไม่ random ละจะอยู่ที่หางตาทั้งสองเลนส์นะเป็นตัว Z ที่หันหน้าถูกต้องนะครับจะไม่กลับด้านนะเป็น engrave ที่มีตำแหน่งที่สวยงามนะครับถัดไปแล้วก็ดูในส่วนของบัตรรับประกันนะครับตัวเลนส์ของ Zeiss นะครับอย่างปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นเป็นซองแบบซองหนังนะครับแล้วก็ด้านในเวลาเปิดมาแล้วเราก็จะเห็นบัตรรับประกันนะครับซึ่งบัตรรับประกันตัวนี้จะไม่ได้เป็นกระดาษละก็จะเป็นบัตรแข็งนะครับ พลิกมาด้านหลังนะแล้วก็จะเห็นในเรื่องของวันที่นะครับแล้วก็มีเลข run order แล้วก็ชื่อของเรานะครับค่าสายตาครับขวาซ้ายนะครับจะระบุอยู่ในการ์ดใบนี้นะฮะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดของเลนส์ที่เราสั่งนะครับแต่คู่นี้ก็คือ Zeiss Single Vision Aspheric Lens หนึ่งจุดหกเจ็ด ตัวนี้เป็นเลนส์ย้อมสีอันนี้นะครับเป็นเลนส์สายตากันแดดแบบนี้นะครับถ้าเป็นเลนส์สั่งขัดแลบการ์ดก็จะเป็นการ์ดแข็งแบบนี้นะด้านในนะครับแล้วก็เก็บได้รวมถึงด้านในก็จะมีผ้าเช็ดเลนส์ของ Zeiss ที่เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะผืนใหญ่ประมาณฝ่ามือนะฮะลูกค้าที่สั่งเลนส์ Zeiss ขัดแลบก็จะได้ผ้าตัวนี้มาด้วยนะครับ นะหลังจากที่ดู engrave ไปแล้วที่เป็นที่หน้าเลนส์ดูบัตรรับประกันนะครับในส่วนของซองบรรจุเลนส์ครับพวกนี้ก็จะมีชื่อรายละเอียดเกี่ยวกับเลนส์ของเรานะครับซึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็นชื่อย่อนะครับแล้วก็มีพวกค่าสายตาของเรานะครับรวมถึงชื่อร้านค้านะครับแล้วแต่นะครับซึ่งซองบรรจุเลนส์ที่เป็นเลนส์ขัดแลบเนี่ย อาจจะเป็นหน้าตาแบบนี้หรืออาจจะเป็นหน้าตาแบบนี้อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นนะครับพวกหน้าตาของซองบรรจุเลนส์แต่ละปีมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งถ้าวิดีโอนี้บันทึกไว้ตอนปี สองพันยี่สิบสอง แต่ ปีหน้าก็อาจจะเปลี่ยนอันนี้ก็ไปดูกันต่อไปนะครับแต่หลักๆที่เราต้องดูเลยก็คือพวก engrave ที่อยู่หน้าเลนส์นะครับแล้วก็บัตรรับประกันพวกนี้มันต้องเป็นบัตรแข็งนะแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆของเราด้วยนะครับ นั่นก็เป็นวิธีสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไปตัดเลนส์แว่นตาของ Zeiss มาแล้วเอาจริงคือไม่ได้จำเป็นต้องครบทั้งสามอย่างนะครับอาจจะดูแค่จากบัตรรับประกันก็ได้หรืออาจจะดูจากซองบรรจุเลนส์หรือ engrave สัญลักษณ์เลนส์ที่อยู่บนผิวเลนส์นะครับแล้วก็สังเกตจากตัวนั้นเอาก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีครบทั้งสามแต่ถ้าเราเลือกร้านที่มีความน่าเชื่อถือหน่อยนะมันก็จะทำให้เรามีความมั่นใจมากกว่าเดิมนะครับอย่างนั้นปัญหาเนี่ยมันก็น่าจะน้อยลงแล้วก็มีความมั่นใจได้มากขึ้นนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเลนส์ที่เราตัดมามันถูกต้องไหมนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มั่นใจยังไงก็มาตัดที่ร้านของเราได้เช่นกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับก็วันนี้ประมาณนี้แหละนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันต่อไปนะครับ